สำหรับใครที่ทำ marketing มาจนเริ่มรู้สึกตันเหมือนมันมีเพดานอะไรสักอย่างหนึ่งที่เราไม่สามารถข้ามพ้นไปได้ ไม่ว่าจะ inbound ก็แล้ว outbound ก็แล้วโปรโมชั่นก็แล้วลดแลกแจกแถมทำอะไรก็ตามแต่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่สามารถที่จะข้ามผ่าไอเพดานตรงนี้ไปได้ทาร่ามีหนึ่งเทคนิคที่ได้ยินมาจากคลาสของ miki agrawal ที่ชื่อว่า zero to one million dollar เขาบอกไว้ว่าใช่ เมื่อถึงจุดจุดหนึ่งอะโปรโมชั่นที่มันออกมาจากเราเองที่เราโฆษณาตัวเองขายตัวเองทำทุกอย่างที่มันออกมาจากเรา มันจะมีจุดตัน เมื่อถึงตอนนั้นให้เราเริ่มคิดถึงการใช้ พี อาร์ ประชาสัมพันธ์ คือการใช้สื่อที่เขาใหญ่กว่าเราดังกว่าเรา คือทำวิธีไหนก็ได้ให้สื่อมีเดียเขารู้จักเราแล้วก็เขียนเรื่องของเรา หรือเชิญเราไปสัมภาษณ์หรือเขียนถึงสินค้าเขียนถึง product อะไรของเราก็ได้ มิกกี้เขาเล่าว่าธุรกิจของเขาเติบโตแบบก้าวกระโดดทุกครั้งที่มีสื่อมาเขียนเรื่องของเขา เหมือนตอนแรกขายได้เดือนละ สองหมื่นห้าพัน พอมีสื่อมาสัมภาษณ์ปุ๊บก็ยอดขายเป็น สี่แสน หรือมียอดขายอยู่ สี่แสน แล้วก็มีสื่อมาเล่นมาเขียนมาสัมภาษณ์เรื่องของเขาอีก ยอดขายเขาก็จะกระโดดไปที่สองล้านห้าเลยสำหรับใครที่ทำธุรกิจอยู่แล้วรู้สึกว่า marketing ของตัวเองมันเริ่มยากเริ่มหนืดเริ่มฝืด ก็สามารถหันมาลองใช้วิธี พี อาร์ ประชาสัมพันธ์เข้ามาช่วยได้นะคะ และใครที่ชอบสาระความรู้ดีๆแบบนี้ฝากติดตามทาร่าทาง ไลน์ แอท Tara Thow ด้วยค่ะ แล้วเจอกันค่ะ